งอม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 อร่อยมากเพื่อน
เฮ้ยไอตัวสองอีกสองคนอะสั่งอะไรวะ
เอากะเพราครับ ทั้งสามคนเลย สั่งเหมือนกันหมดเนี่ย
อ้าวงั้นเหรอวะได้เลย
เฮ้ยไอเด็กพวกนี้ มานั่งที่ประจำกูได้ไงวะ
เฮ้ยลุง มีปัญหาอะไรครับ
นี่มันที่ประจำกู ไปนั่งที่อื่นเว้ย
ผมมาก่อนนะ จะมาแย่งที่กันได้ยังไง พี่ชาย
กูไม่ใช่พี่มึง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้กูถ่ายตังค์มึงหน่อยดิ มึงมีตังค์เท่าไหร่วะ
ผมมี20เองครับพี่ พี่เอาไปหมดเลยก็ได้ครับ แต่อย่าทำอะไรผมเลยนะ
เฮ้ย มึงจะไปให้มันทำไมวะ เดี๋ยวกูฟ้องตำรวจเลยนะ มึงไถตังเด็กเหรอ
มึงจะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ
อุ๊ย พี่ ผมขอโทษครับ ผมมีอยู่30 บาท เอาไปหมดเลยครับพี่
เฮ้ย มึงทำอะไรวะ ไอ้ที่ มึงคิดจะไถตังเด็กสองคนนี้เหรอ ทำไมมึงเลวระยำแบบนี้ ต้องมาเจอกูหน่อยแล้ว
ไม่ใช่เรื่องของมึง อย่าเสือก ไอ้เวีย
ถ้าไม่มีใครหยุดมึง กูจะหยุดมึงเอง ไอ้ที่
เฮ้ย อย่ามาตีกันร้านฉันนะเว้ย
เฮ้ยมึงจะตีกันอีกแล้วเหรอวะ
มาเลย กูไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่มันต้องทำว่ะ เจ้าของร้านครับ ขอโทษด้วยนะครับ โทรเรียกป๊อปติ๊งติ๊งพี
เฮ้ยอร่อยจังเลยเว้ยกะเพราร้านนี้มันแซ่บจริงๆ